3 สมัยนะคะ ถามว่าในเรื่องของระดับชาตินั้นเนี่ยพี่เพียงพอแล้วนะคะเราก็อยากกลับมาพัฒนาโคราชแล้วว่าในระดับท้องถิ่นจริง ๆ แล้วเนี่ยสำคัญมากเราต้องเริ่มจากท้องถิ่นขึ้นไปในระดับชาติ ถูกไหมคะ และในระดับชาตินั้นเนี่ยพี่มีตัวแทนแล้วคือลูกชายนะคะสสพลพีสุวรรณฉวีแล้วค่ะ พี่ก็เลยคิดว่าพี่กลับมาพัฒนาบ้านเราดีกว่านะคะให้ในการพัฒนาบ้านเราได้มีการ นายกอบจหมดวาระพอดี พี่ก็เลยขออาสาสมัครมาเป็นผู้หญิงคนแรกที่จะเป็นนายกอบจของคนโคราชเนี่ยเราคุยกันนะคะก่อนที่ท่านจะเสีย2 เดือนเนี่ยนะคะเราก็รู้ว่าการเมืองต่อไปจะต้องเป็นยังไงนะคะเพราะเราก็วิเคราะห์กันท่านก็เลยบอกว่าถ้าในอย่างนั้นเนี่ยในระดับชาติเนี่ย แม่พอเถอะนะคะพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไร แล้วพ่อจะให้ไปทำอะไรอีกล่ะไปลงนายกอบจ เราจะได้ดูแลท้องถิ่น เพราะว่าเรามีลูกอยู่แล้ว พี่ก็ขานรับทันทีและบังเอิญเนี่ยท่านมาเสียชีวิตซะก่อนนะคะพอดีท่านมาเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยพี่ก็ได้ปรึกษาหารือหลาย ๆ ท่านนะคะ ในเรื่องของนายกอบจนะคะเราก็คุยอยู่ปรากฏว่าหลายพรรคการเมืองนะคะไม่ว่าเพื่อไทยก็ดีภูมิใจไทยก็ดี หรือแม้แต่ท่านสุวัจน์ที่เป็นที่ปรึกษาของพรรคก็ดี แล้วก็อยู่โคราชด้วยนะคะ ก็ได้เรียนปรึกษากันท่านก็เลย แม้แต่ท่านคุณหมอวรรณรัตน์นะคะหัวหน้าพรรคก็บอกเอาเลยคุณนกเอาเลยเรายินดีสนับสนุน พี่ก็ไม่คิดว่าไม่ว่าจะเป็นสจสสนะคะ ทุกพรรคการเมืองเนี่ยช่วยกันระดมช่วยพี่นะคะพี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกัน ถือว่าเหมือนกับการปรองดองสมานฉันท์นะคะตรงนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยพี่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วพี่ก็อยู่มานานก็เป็นทั้งพี่ๆ
ค่ะ
ของน้องๆ แล้วก็เป็นทั้งน้องๆของพี่ๆนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่มานานนะคะเราก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอยู่แล้วในการทำงานของพี่ถามว่าพี่หนักใจไหมไม่หนักใจเลยนะคะไม่หนักใจอะค่ะแล้วยิ่งได้ มีหลายๆพรรคหลาย ๆ คนนะคะเข้ามาช่วยจุนเจือด้วย แล้วก็อยู่อย่างเดียวค่ะว่าประชาชนเนี่ย ทั้ง 32 อำเภอเนี่ยจะไว้วางใจใครนะคะ แล้วก็ถือว่าพี่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่สมัคร นะได้เบอร์2อยู่ระหว่างกลางผู้ชายทั้งคู่นะคะของพี่ทำได้ทำดีแล้วก็ทำด้วยใจ
อืม
นะคะแล้วพี่เป็นข้าราชการก็ดีเป็นนักการเมืองก็ดีเนี่ยพี่ไม่เคย ถูกตรวจสอบนะคะหรือว่าถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อันนี้มันสอดรับกับกระแสผู้หญิงมาแรงในพรรคในยุคนี้ไหมคะพี่
พี่ก็ คิดว่า อันนั้นเป็นข้อหนึ่งของกระแสผู้หญิง แต่กระแสผู้หญิงอย่างเดียวคงใช้ไม่ได้นะคะ
อืมค่ะ
ก็ใช้ได้ด้วยไม่ใช่ใช้ไม่ได้ก็ใช้ได้ด้วยสองต้องดูว่านโยบาย
อืม
เป็นยังไงเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
คนอ่านนโยบายนะคะ
ค่ะ
พี่ถึงใช้คำว่าพี่ต้องทำ
อืม
และต้องทำให้ได้นะคะ
วันนี้ถ้าคนโคราชเลือกเบอร์ 2คนโคราชจะได้อะไร
ค่ะ คนโคราชก็ได้หนึ่งนะคะ ได้นโยบายที่พี่จะต้องเข้าไปทำว่าพี่ต้องทำอะไรตามนโยบายได้หรือไม่พี่ตอบได้เลยว่าทำได้ทุกข้อ เพราะว่านโยบายของพี่ที่ออกมาคำว่าต้องทำกองทุน200 ล้านเพื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะทั้ง9กองทุนนั้นเนี่ยนะคะทำได้หมดเพราะว่าถือว่าเป็นชีวิตประจำวันในครอบครัวอยู่แล้วนะคะไม่ว่าในการเกษตรในเรื่องน้ำต้อง น้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ถูกไหมคะในเรื่องการศึกษาในเรื่องการพัฒนาสังคม พัฒนาตั้งแต่เด็กเยาวชนสตรีถูกไหมคะผู้สูงอายุผู้พิการอย่างเงี้ยนะคะครบหมดทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพการฝึกอาชีพนะคะหรือการศึกษาหรือแม้แต่การท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็มีเมืองท่องเที่ยวของเราเยอะนะคะที่นี่อ่ะ
วันนี้พี่นกลงในอิสระหรือว่ามีพรรคการเมืองใดสนับสนุนอย่างชัดเจน
ค่ะ พี่ลงเหรอฮะพี่ก็ลง พี่ไม่ได้ใช้ชื่อพรรคไม่ได้ใช้ชื่อกลุ่ม
ค่ะ
นะคะเพราะทุกคนไม่มีใครใช้ชื่อพรรคไม่ใช้ชื่อกลุ่มในผู้สมัครก็ลงในนามของตัวพี่เอง
อืม อืม
นะคะแต่การสนับสนุนการผลักดันนั้นเนี่ยมาจากหลากหลายก็เป็นสิ่งที่น่าพี่เองนะคะ
ค่ะ
เป็นหนึ่งภูมิใจ
อืม
นะคะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีทั้งพี่ๆน้องๆแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยสนับสนุนให้พี่มาลงตรงนี้ก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะคะหลายๆท่านว่าท่านก็ได้สนับสนุนท่านคงเห็นว่าพี่ทำงานจริงจัง
อืม ค่ะ
นะคะ
อืมวันนี้พี่นกต้องยืนอยู่บนเวทีการเมือง
ค่ะ
โดยที่ไม่มีท่านไพโรจน์แล้ว
ค่ะค่ะ
นะคะคือหัวเราใหญ่เราไม่อยู่แล้วคือ รู้สึกว่าเหนื่อยไหมหรือว่ามีแรง ต่อสู้บันดาลใจยังไงอะไร
จริงๆถามว่าเหนื่อยไหมเราขาดคู่คิดนะคะแต่พี่เนี่ยไปไหนเนี่ยพี่ก็จะเรียกท่านมาด้วย
อืม
นะคะ เช้ามาพี่ก็จะบอกว่าพ่อวันนี้จะไปนู่นไปนี่ไปด้วยกันนะ
ค่ะค่ะ
คะเราก็ไม่รู้ว่าท่านไปหรือไม่ไปเนาะเพราะท่านนอนอยู่เนาะ
อืม อืม
นะคะถามว่าขาดคู่คิดไหมขาดคู่คิดเพราะว่าท่านเหมือนเป็นปรมาจารย์ทางการเมืองนะคะใครทุกคนก็ต้องฟังท่านนะคะพอท่านไพโรจน์พูดอะไรมาปุ๊บทุกคนจะต้องเอ๊ะวันนี้ท่านพูดเรื่องอะไร
ใช่ ค่ะ
นะคะพูดแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องหยุดนิ่งแล้วฟัง
อืม
นะคะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การเมืองก็ดีหรือว่าการคุณภาพชีวิตของประชาชนก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม ค่ะ
ถามว่าพี่ท้อไหมไม่ท้อเราต้องเป็นผู้หญิงเราต้องสู้เพราะอะไรฮะหนึ่งพี่มีลูกนะคะและลูกพี่ก็เป็นนักการเมืองระดับชาติถูกไหมฮะ
อืม อืม ค่ะ
เรามีลูกที่ต้องดูแลถ้าเกิดเราไม่เข้มแข็งแล้วลูกเราจะมองเรายังไง
อืม
นะคะ เมืองนี้เมืองหญิงกล้า
อืม
นะคะเมืองหญิงกล้านั้นเราต้องกล้า
อืม
เราต้องสู้พี่เป็นคนที่เข้มแข็ง